Water on my forty eighty.
And it marks and finds the beats to help match the perfect video to match your
Natural
All right, now generate that wallpaper.
วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูบูธของ Google ในงาน CES สองพันยี่สิบสี่ กันนะครับผมซึ่งในงานนี้เนี่ยคือทาง Google ก็ได้เอาของเอาผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยเอามาโชว์ความสามารถต่างๆ อยู่ในบูธของเขาเต็มไปหมดเลย ซึ่งเอาจริงๆทีเด็ดที่ส่วนตัวผมชอบมากๆเนี่ยคืออยากจะพาเพื่อนๆไปดูเลย นั่นก็คือเรื่องของความน่ารักของเจ้าตัวเอ่อ Android แล้วก็ Google นะครับผมเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพามาดูกัน โดยในห้องแรกอันนี้นะครับผมก็จะเป็นห้องที่รวมอุปกรณ์ของทาง Google นะครับผมพวกฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ยแล้วก็partner ของเขาว่ามีตัวไหนที่ใช้ Android ที่มันเด่นๆ รวมถึงการเชื่อมโยงการเชื่อมต่อต่างๆ ระหว่างแต่ละอุปกรณ์ว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ
Music on my phone, right? As I come in the house, all I have to do is get near my speaker and it'll pass that on to my speaker to listen to there. See? And it works both ways. So if I'm getting ready for work in the morning and I'm gonna leave my house,
So Fast Pair is as easy as it sounds. You can connect your headphones by turning them on or putting them in pairing mode. It's gonna notify you, pop up. So basically it's being proactive versus reactive. You don't have to search for it in your Bluetooth settings, wait for the pairing codes. It pops up and it's like, hey, I wanna connect. You hit connect and you're all set. And then Quick Share is gonna be a Samsung exclusive feature that we're actually going to work. We've been working with them to put it into all of Android. So the cool part is, is it's not gonna be just Pixel, just, just Samsung. It's gonna be your Motos, it's gonna be your OnePlus, your Pixel, your Samsung, as well as Chromebooks, as well as Windows P C. So you can send your big files, your, your videos, your photos from your Pixel to your Samsung, to your Chromebooks, and to your Windows, all through Quick Share using Bluetooth Low Energy as well as P two P Wi-Fi.
Enjoy your stay in Vegas. Welcome. Go ahead, sir.
Yeah, thank you.
อันนี้คืออะไร ที่มันมันคือความน่ารักเลยอะบูธมัน คือคนที่เป็นสาวกของ Android แล้วก็ Google เนี่ย มันมาเห็นที่นี่เนี่ย มันคือต้องกรี๊ดอะ
กรี๊ดสิครับ กรี๊ดนะ กรี๊ดเลย ไม่ต้องกั้นเอาไว้
เพราะว่าแต่ละอย่างแต่ละ element ที่ที่ Google ทำมันแบบ มันน่ารักไปซะทั้งหมดอะมันคือมันคนละเรื่องกับของ Apple เลยนะ คือกลายเป็นว่าพอมี คือตั้งแต่ต้องบอกว่าตั้งแต่ที่ Google Android เนี่ยเขามีการ rebrand เขามีการทำเป็นตัว Android ตัวนี้ขึ้นมาใหม่เนี่ย มันเลยกลายเป็นว่าทำให้ภาพลักษณ์ของความเป็น Android เนี่ยมันมีความ universal แล้วก็เข้าถึงได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลย มันมีความน่ารักอะจริงๆมันตั้งแต่แรกแล้วอะห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องที่ทาง Google เขาเตรียมขึ้นมาเพื่อให้คนได้ลองเล่นเกี่ยวกับตัว เอ ไอ กันนะครับผมก็คือจะมีทั้งตัวของ Duet เอ ไอ เป็นทั้งเอ่อใน Workplace อะไรพวกนี้นะ จริงๆถ้าแบบว่าใครได้ดูใน Google ไอ โอ เนี่ย ผมเชื่อว่าก็น่าจะพอรู้จักไอตัว เอ ไอ ที่เอามาให้ลองใช้กันนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยเล่นกันจริงจัง เพราะว่า Account อาจจะยังไม่เคยลองเนาะ แต่พอในห้องเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าเราจะได้มาลองเล่นกันจริง ๆ มีทั้งตัว Call Screen ด้วยที่ในประเทศไทยเนี่ยก็คงจะไม่ได้เล่นกันเร็วๆนี้นะครับผม รวมถึงตัว Always on Protection อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าก็เหมือนกับนั่นแหละทำให้เราได้ได้เห็นภาพการใช้งานจริง ๆ ว่าในประเทศในอเมริกาเนี่ยเขาใช้งานกันยังไงนะครับผม แล้วก็นี่แหละบรรยากาศก็ดูแบบ cool ๆดี อันนี้ก็คือจะเป็นปีเกิดของ Android นะครับผม แล้วก็เป็นปีเกิดของ droidsans ด้วยนะครับ เพราะเราเกิดมาพร้อมๆกับ Android เลยนั่นเอง ตรงนี้เนี่ยคือมันเป็น Duet เอ ไอ in Google Sheet and Gmail ก็คือจะใช้เป็นตัวของ เอ ไอ ของ Google เนี่ยในการช่วยแต่งอีเมลหาตัวของลูกค้าคนที่เราคุยด้วยเลยประมาณนี้นะ หรือว่าจริงๆจะเป็นใครก็ได้อะคือถ้าว่าใครที่ใช้เป็น Service ของ Google อยู่อะก็เหมือนว่าจะมีให้ใช้อยู่เหมือนกัน เพราะส่วนตัวจริงๆก็มีโอกาสได้ใช้ตัวตัวนี้ของบนทั้งชีตแล้วก็ไอ้นี่ละทั้ง Gmail ละ
So what we're doing is we are showing how to um, use generative A I to quickly build content in Google Sheets.
อืม Yep.
And so in this interface, you can literally send a message that says what you wanna do, right? So maybe it is build a chore schedule for my family while I'm traveling, or create a list of items I need to pack for my five-day trip to Las Vegas.
อืม
We have some examples here.
อ่า
Um, a lot of people have also been saying things like, build an itinerary for me at C E S twenty twenty-four with all automotive focus or something like that. So I encourage people to try their own prompt, or if you prefer, you can start with, with one of these.
โอเค
So it just depends on what you want to do.
I'd like to demonstrate Duet A I to you. Would you like to see it?
Yeah, that would be great.
Excellent. We're gonna do, we're gonna have Duet A I write us a breakup email. Okay, it's gonna give us an excellent template. So I'm gonna go to the clipboard here, and I'm just gonna hit breakup email and hit create. Very simple. Hi, and then you would add in the name. I'm writing to let you know that I've decided to end our relationship. This wasn't an easy decision, but it's one that I've made a lot, I made after a lot of thought.
What? <laughs>
And it's just gonna go into it perfectly. Um, now, if we wanted, we could actually hit insert. We could go up to refine, and we could make it shorter, and it's a little, little more direct. Mm-hmm. We could go up and elaborate. And if we were really weird, we could make it formal.
Can we like be specific uh, information, uh, put put the specific information uh, in the relationship in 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 the prompt?
Yes. Yeah, you could add specific. Let's, let's do that. So build water on my forty eighty, right? <laughs> That's a good reason. <laughs> I'm
Okay.
ready to break up with you. I can't be with someone who was so careless with my belongings. When you spilled water on my forty eighty, it was the last straw. I've tried to talk to you about this before, but you haven't been receptive to my concerns. I hope you can understand my decision. And this is a great template.
ก็ห้องนี้นะครับก็จะเป็นอีกห้องหนึ่งที่ Google เขาเอามาจัดแสดงฟีเจอร์ความสามารถต่างๆ ที่มีอยู่ในทั้งตัวของ Google เอง หรือว่าใน Android ก็ตามทีนะครับผม ก็ทั้งตัว Google Message Generative เอ ไอ Wallpaper ทั้งหลายทั้งแหล่คือเต็มไปหมด คือหลักๆเลยเนี่ย ต้องมาดูที่ความน่ารักน่าจะถูกต้องกว่า เพราะว่าเลือกการเลือกใช้สี การเลือกใช้ตกแต่งต่างๆเนี่ยผมว่ามันน่ารักมากอะเรียกว่าเป็นเป็นคนละนิสัยกับของทางเอ่อตัว iOS ตัว Apple เลยด้วยซ้ำไปเนาะ อันนี้เดินไปเดินมานึกว่าเราจะมีแต่ข้อมูลที่เรารู้อยู่แล้ว แต่ว่าเรามาเจออันนี้ครับผม YouTube Create ซึ่งมันเป็นแอปพลิเคชันของ YouTube ที่เขาทำมาเหมือนกับเป็นตัว video editor ตัวหนึ่งนะครับผม ซึ่งมันก็สามารถที่จะตัดต่อได้ไม่ว่าจะเป็นสำหรับ YouTube Short ก็ตามที หรือว่าจะเป็น YouTube แบบยาวๆเลยก็ทำได้นะครับ ซึ่งมันก็จะมีความพิเศษตรงที่จะมีตัว เอ ไอ ในการช่วยตัดด้วยนะครับผมว่าทั้งเรื่องของถ้าเกิดว่าเราถ่ายมาแล้วแบบเสียงมีเสียงลมเสียงอะไรรบกวนเยอะๆมันก็ทำแบบ noise cancelling ให้นะครับผมรวมถึงการใส่เพลงเนี้ยก็จะมีการเลือกเอาช็อตต่างๆ ที่แบบเอาให้มันลงจังหวะดีที่สุดด้วยต่างหากนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เห็นว่ามันยังเป็น beta อยู่นะครับผมแล้วก็น่าสนใจว่ายังไม่มีข่าวคราวในเมืองไทยเลย ส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเป็นเพราะว่ายังไม่เปิดให้คนไทยใช้ละมั้งแต่ว่าดูแล้วมันก็เป็นฟีเจอร์ที่น่าใช้งานดีมากๆอยู่นะครับผม ยังไงก็เดี๋ยวลองไปโหลดใช้งานกันดูรอติดตามดูก่อนว่าจะเข้าเมืองไทยเมื่อไหร่
Multiple ones, and you import it to the app. And then you can do audio cleanup. So as you can see, the background noise is eliminated.
Wow.
And then also there's thousands of copyright safe and royalty free sounds and sound effects. So let's pick one. This feature allows you, okay, to upload your music of your choice, right? And it marks and finds the beats to help match the perfect video to match your music.
Mm.
So this is A I, uh, Google technology, regenerative technology that is helping you create these videos. So this cap, this adds captions with just a tap of a button, and then it's available in English, Hindi, and Spanish.
Wow. Uh, this app is just announced in C E S, right? Or
Uh, it was, it's, uh, three, four months ago you could download it,
oh,
but it's still on beta, so it's gonna be later on available in Apple.
เดี๋ยวลองไหม
Hello.
Hello. Would you like
So this is A I generated wallpaper. Basically, what you want to do, you choose a background. So touch vast ocean, and you can choose your background. Which one you want to start with? Beach.
beach then?
Okay, now you're going to choose a color. Hit brilliant. Choose a color.
Mm, natural then?
All right, now generate that wallpaper. All right, and it should give you more options there.
Mm,
Look, swipe this way. You can do different, different options.
อ่า
All right. The next A I generated wallpaper in a nutshell. <laughs>
ตอนนี้ก็เป็นผลงานตัว wallpaper ที่ถูก generate ขึ้นมานะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบูธของเอ่อตัว Magic Editor นะครับ ที่จะมีให้ใช้อยู่บนตัว Google Photo นั่นแหละ อันนี้ก็เผื่อว่าใครที่ยังไม่เคยเล่นตัวของ Pixel แปด เนี่ย อันนี้ก็จะได้มาลองเล่นกันจริงว่ามันเจ๋งขนาดไหนนะครับ น่ารักมาก และในห้องที่ สี่ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ Google Map นะครับ ซึ่งจะมีการ demo การใช้งานพื้นที่แบบ ทรี ดี ซึ่งอันนี้อย่างที่เห็นเลยครับว่ามันถูกตีบวกด้วยพลัง เอ ไอ ที่นอกจากจะสามารถดูแผนที่แบบ สาม มิติ ให้เราสามารถเห็นถนนหนทางที่เราจะไปได้แล้วเนี่ย อันนี้จะยังสามารถดูสภาพแสง สภาพอากาศของสถานที่นั้นๆได้อีก เรียกได้ว่าเป็นแผนที่ทั้งพยากรณ์อากาศไปในตัวเลยนะครับ แต่ว่าฟีเจอร์นี้จะยังมีให้ใช้แค่ในบางเมืองเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ในประเทศไทยจะยังไม่มีนะครับ ส่วนโซนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกับตัวของ Bard กันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือตัว Bard เนี่ยเขาก็จะมีการเอาไป integrate ใช้ร่วมกับตัวของเอ่อ Google Apps บนมือถือแล้วนะครับ ทั้งบน Android แล้วก็ iOS เลย ซึ่งอันนี้เข้าใจว่าอาจหลายๆคนอาจจะได้แล้ว แล้วบางคนก็อาจจะยังไม่ได้นะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นบูธที่จะมีคนมาอธิบายให้ฟังกันว่า Bard เนี่ยมันทำงานยังไงแล้วมันเก่งขนาดไหนกับการเป็นตัว generative เอ ไอ ในการตอบคำถามในการพูดคุยกับเรานะครับ ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยบอกเลยว่าเออมันเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก แล้วก็ เจ๋งขึ้นกว่าเดิมเยอะจริง โดยมันจะทำการหาข้อมูลจากลิงก์ที่หามาให้เราเนี่ยแหละ จากนั้นมันก็จะสรุปเนื้อหาที่เจอมาให้เรา โดยมันจะขึ้นอยู่เป็นอันดับแรกเลย แล้วก็มีการใส่อ้างอิงไว้ด้วยนะ ว่าข้อมูลส่วนนี้มาจากเว็บไหนนะครับ แต่ถ้าเรามีคำถามอื่นๆอยากจะรู้เพิ่มเติมเนี่ย อันนี้เราก็สามารถพิมพ์ถามเพิ่มเติมต่อไปได้เลย เหมือนกับคุยกับ เอ ไอ เลยนะครับ โดยฟีเจอร์นี้ก็จะยังเป็น experimental feature นะครับ อาจจะยังพบผลลัพธ์ที่คลาดเคลื่อนอยู่บ้างนะครับ แต่ใช้แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นประโยชน์อยู่ไม่ใช่น้อยเลยเหมือนกันแหละ
Um, so one thing to note here is when I ask the follow-up question, I can just say, what about sharks? I don't need to go back to the text box, delete my original question, and write, do sharks sleep? Because that's how you would do it today, is you will have to completely reword your question.
ก่อนเข้าห้องที่ สี่ เนี่ย เราจะเห็นรถจอดอยู่ สอง คันนะครับ คือ Polestar สาม แล้วก็ Mustang Mach-E ที่ทาง Google เนี่ยเขาจะเอามา demo เรื่องการใช้ Android บนรถ โดย Polestar สาม เนี่ยจะใช้เป็นการ demo ตัว Android Automotive นะครับ ซึ่งเราก็จะเห็นรถเนี่ยเป็นเหมือนอุปกรณ์อีกคันไปเลย เราสามารถสั่งงานด้วยเสียง หรือว่านำทางพร้อมคำนวณแบต แล้วก็เล่นเนื้อหาสตรีมมิ่งต่างๆได้นะครับ ส่วน Mark E เนี่ยอันนี้เขาก็จะมา demo เป็นตัวของ Android Auto ให้ดู เชื่อมต่อตัวมือถือเข้าไปที่ตัวรถได้ง่ายๆ แบบ Wireless นะครับ ซึ่งการนำทางพร้อมคำนวณแบตเนี่ยอันนี้จะทำได้ไม่แตกต่างกับตัว Android Automotive นะครับ สิ่งที่จะขาดหายไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเล่นเนื้อหาวิดีโอ อันนี้จะยังไม่รองรับนะ และนอกเหนือจาก สอง ค่ายที่นำมาจัดแสดงนี้เนี่ยก็เห็นว่าทางทีม Android Auto ก็มีแจ้งว่าพยายามที่จะคุยจับมือร่วมกับทางค่ายรถยนต์ค่ายอื่นเพิ่มเติมด้วยนะครับ รวมถึงค่ายจีนด้วย แต่จะมีใครใช้บ้างเนี่ย อันนี้ก็คงต้องรอติดตาม แต่ว่าภาพรวมเนี่ยถือว่าทำออกมาได้น่าสนใจ แล้วก็ดูน่าใช้ได้มาตรฐานสากลดีมากๆนะครับ เรียกว่าการมาบูธครั้งนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบว่ามีความสุขมากๆนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟน Android แหละแล้วก็เป็นแฟน Google ด้วย เพราะว่าก็มีเทคโนโลยีนวัตกรรม แล้วก็ความน่ารักที่พกมาแบบเต็มเปี่ยมเลยนะครับผมเป็นไงเห็นแบบนี้แล้วเพื่อนๆชอบตรงส่วนไหนอย่างไรเนี่ยยังไงก็มาบอกกันได้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเจอกันต่อไปในคลิปหน้าครับผม